อ๋อเมืองเฟิงเย่มันเป็นเหมือนมันคาด
ประมุขหงเฉินเราเจอกันอีกแล้วนะข้าพานักเรียนของท่านกลับมาส่งอย่างปลอดภัยแล้ว
เกลียดอีกา หาลา
หลานสาวหลานชายของท่านขยันเรียนมากข้าพอใจมาก <laughs> ผอ.เหยียนนักเรียนของท่านก็มีความสามารถยิ่งนัก
มันเอาใครมา
ข้าอยากให้พวกเขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนเราอีกหลายๆวัน โอกาสหน้ายังมี
ไปไหนก็ไปไป
เอาไว้ค่อยมาเจอกันอีกที่ตอนงานประลองครั้งต่อไป
มันจะเกิดเหตุอะไรล่ะ
เว่ยเฮาการประลองครั้งหน้าแต่ที่เมืองแห่งแสง ข้าจะรอนะ
เข้ารอบชิงให้ได้ก่อนเถอะ
ว้าว
โอ้ โห
โอวีห้าว ข้ายังมีบางอย่างจะพูดกับเจ้า
รอบข่าวเนี่ย อะไร
เอ้า เอ้า
เขาพูดอะไร
ทุกท่านขอตัวก่อน
อะไรอ่ะ สักนิดไหม
ฟาดุยพาเด็กๆกลับโรงเรียนก่อนครับ ทุกคนตามเข้ามา
ผอ.เหยียนผอ.เสียงบอกว่ารัชทายาทสวีเทียนรันจะไปเยือนโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ครับแต่สุขภาพไม่ดีเลยมาส่งไม่ได้จึงมอบของขวัญชิ้นนี้เป็นการขอโทษ เมื่อกี้ข้าดูแล้วข้างในมีโลหะหายากกับเกล็ดมังกรเงินด้วย
ของขวัญที่ล้ำค่าเช่นนี้คิดจะดึงเราเป็นพวกเหรอมันน่าสงสัยอยู่นะ
หากจิ้งหงเฉินคิดจะผูกมิตรเพื่อรัชทายาทจริง ก็ไม่จำเป็นต้องทำลับๆล่อๆเช่นนี้
ใช่แล้ว ข้าสงสัยว่าเขาอาจจะคิดไม่ดีและอาจลงมือกับเราระหว่างทาง
เมื่อกี้ท่านถึงได้ให้ฟานอุ๋ยพาเด็กๆไปก่อน อุ๋ยเฮาเพื่อความปลอดภัยครูจะล่อพวกมันเองจะรีบหนีไปเถอะ
ในเมื่อจิ้งหงเฉินมอบแหวนนี้ให้ข้า นั่นก็แปลว่าคนที่เขาส่งมาจะลงมือกับข้าถ้าเห็นว่าข้าหายไปฝั่งอาจารย์ฟานอุ๋ยจะเป็นอันตราย
เครื่องหมาย
มีเหตุผล เช่นนั้นความปลอดภัยของเจ้าให้เป็นหน้าที่ของเรา
อีกาเนี่ยแหละ
อืม
ยิงแม่งทิ้งก่อน
กาบอกกูไม่ได้ผิดเลยเลย มึงแค่ถ่ายกูบ่อยๆแค่นั้นเอง
มันรู้สึกแปลกๆนะ
อยู่ในห้วงจิตหรือเปล่าอีหนู แต่ปรมาจารย์
กลิ่นอายจางๆบนเกล็ดมังกรเงิน คือพิษแมงป่อง หรือจะเป็นเขา
เข้ามาแล้ว วีเฮาระวังตัวด้วย
กูอยากรู้วิญญาณยุทธคนเนี้ย
ในเมื่อมาแล้วก็ออกมาเถอะ
ผู้หญิงเป็นไอ้นี่ไงอุปกรณ์
ไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชาย อยากรู้ผู้ชาย
หรือไอ้คนแวบๆวะแวบ
เฮ้ย
แวบตัวที่ตอนนั้นเพกโดนแทงอ่ะก็ไม่ใช่เนาะ
ไม่รู้อ่ะ
มึงแต่ถ้าเปิดใหญ่ขนาดเนี้ยกูตายเหอะได้ปะกูตายเลยจบจบไป
ยากนักที่จะมีคนจำข้าได้
ก็มึงออกมาใหญ่ขนาดนี้ใครจำได้หมดแหละ
ผมเจอซิลหลัวเดี๋ยวก่อน
ไม่มีไง
มึงเคยไหม
มีเหรอ
ซิลหลัวแบบว่ามึงไม่สามารถใช้วิญญาณยุทธได้อ่ะ
เจ้าจริงๆ
จางเผิงพรหมพยัคฆ์แมงป่องตอนนั้นถ้าไม่ใช่เพราะผู้อาวุโสมุ่งวิญญาจารย์ปีศาจอย่างเจ้าคงตายไปแล้ว
บุญคุณของผู้อาวุโสมู่ข้าไม่กล้าลืมจริงๆ
แต่พวกสมมุติตายไปแล้วอ่ะ
แต่ข้าได้รับการไหว้วานให้มาปลิดชีวิตเจ้าหนุ่มน้อยนี่ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกเจ้ารีบหนีไปซะ
จะพูดมากไปทำไม เข้ามา
เนี่ยแล้วอาจารย์
จริงโคตรเท่
เฮ้ย
ไม่แล้วระดับเท่าไหร่อ่ะ ผู้ว่าสูมูไม่ใช่ผู้ว่าสูมูไอ้คน
ถ้าวันนี้ข้าปล่อยเจ้าไปก็อย่าเรียกข้าพรหมยุทธเทพสงครามเทียนลินเอ๋อ
เทพสงคราม
คิดถึงใครรู้ปะคิดถึงคนที่เป็นแบบว่าสายฟ้ามังกรสายฟ้า
อ่าเออเจอ
เฮ้ย
แกแรงชีแก
ใช่
อ้าวเจ้าดูให้ดีเมื่อก่อนลินเอ๋อมีฉายาว่าเทพนารีสงครามผู้โบยบิน
แรง
มังกรเขียววิญญาณยุทธแปรผันของนางดูเหมือนจะเป็นธาตุไฟแต่ที่จริงเป็นธาตุลม
นะ
ทุกการโจมตีจะระเบิดหลังเมื่อถูกบีบอัดอย่างรุนแรงมีพลังทำลายมหาศาล
หรือว่าเขาเท่ากัน เราอาจจะดูแบบ
ในสถานการณ์เช่นนี้ทุกอย่างที่สัมผัสถูกกายนางต่างได้รับบาดเจ็บจากพลังการระเบิดที่แพร่กระจายออกมา
อืม
ทำให้ร่างกายแตกเป็นเสี่ยง
อีปีศาจเนี่ยนะ
อ๋อ ไม่ใช่ ตัวอาจารย์ผู้หญิงอะ
แต่เป็นสิ่งเสี่ยงอ๋อห้ามสัมผัส
ไม่ตัวอาจารย์ผู้หญิงอะถ้าใครมาสัมผัสเขาอะเออเขาจะ
การ
แตก
คนที่
มืดมน
สัมผัสเขาจะแตก
อ๋อ
ทักษะที่8เปลวไฟมังกรเขียว
เชี่ย 18แปลว่า80กว่าเฮียคุณนึกว่าแบบทักษะแบบ
ก็พรหมยุทธ์ไงเหมือนพรหมยุทธ์ห้าวเทียนอะ
ชีแก ชีแกแบบ ละเก้าคืออะไรอ๋อธรรมยุทธ์
90คือราชธินานาม
นี่แล้วก็ยังจำไม่ได้นะ <laughs> กูเนี่ย
พลังระเบิด มากกว่าวิญญาณยุทธมังกรไฟ
อย่าบอกว่าแค่นี้ตายนะ โหเปิดมาซะใหญ่เอาซะหน่อย
ด้วยเหตุนี้สิ่งที่หลินเอ๋อถนัดคือการบุกทะลวงสู้ประจันหน้า
แค่เนี้ย อ่ะโอเคกูไม่น่าพูดเลยสินะ แต่ว่าเนี้ยมันวิญญาณดำอ่ะกูว่าพระเอกก็ชนะพระเอกใช้อักษรของอาจารย์อี้ไหลเคอร์ก็จบละคนเนี้ยกูว่านะ
ไม่รู้เลยอะ
แต่เอาจริงๆป่ะคือ
แต่ว่าไอ้คนที่เลือกไอ้คนนี้มาก็ถูกนะ
ทักษะที่แปด
ถ้าจะ
ก็จริง
ออกมาเถิด
นี่ไงเห็นไหมวิญญาณอีกแล้วเห็นปะ
ภูตสัตว์ทั้ง 12
เห็นปะเนี่ย
ก็ต้องเป็น
ห้วยข้าวก็ใช้อื้อไหลเคอร์ก็จบแล้ว แต่กูอ่ะ
แต่เขามีวงแหวนเดียวนะ
ไม่รู้แต่ในความรู้สึกของเรานะไม่ว่าจะเป็นวิญญาณยุทธหรือว่าวิญญาณจารย์หรือว่าวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามอ่ะมึงกูรู้สึก
นี่ไงฟ้า
วิญญาจารย์ปีศาจก็คือวิญญาจารย์ปีศาจสัตว์วิญญาณที่ถูกเขากลืนกินแม้ตายแล้วก็ยังไม่อาจหลุดพ้นวิญญาจารย์สัตว์หลอมรวมกับทักษะวิญญาณคอยปกป้องศัตรูของตน
ว่าถ้าเจอถังซานก็จบแล้ว หมายถึงว่า ก็เหมือนอันนั้นอยู่ดีอ่ะก็เนี่ยก็ใช้ทักษะ
ก็คนที่อยู่
ใช้ทักษะการขังวิญญาณก็จบแล้ว
ใน
แต่อันเนี้ยต่อสู้เหมือนผ่านพลังเปล่าๆอ่ะเพราะว่ามันต่อสู้กับวิญญาณไง
ยานใช่
ต้องเจอเทพซิลหลัวเว้ยแบบว่าใช้
ไม่พระเอกจังวะ มาแล้วอีกคนวะ
ข้าว่าแล้วว่าแค่จางเถิงไม่มีทางที่จะสู้ข้ากับลิงเอ๋อได้หรอก
พลังงานไม่ได้
ในเมื่อมาแล้วก็ออกมาเถอะ
โอ
อย่ามัวทำลับๆล่อๆ
้ ใครอีกล่ะ
เออ
เอาให้มัน
เอาให้มันจบ
ให้หมดเลยมั้ง
แดด
จริง
ในอาณาจักรอะ และอาจารย์ถ้าจะจม
ไม่เสียทีที่เป็นศิษย์ของมู่เอิน รับรู้ได้ดี
เจ้าเป็นใครรู้จักอาจารย์เหรอ
แต่ละคน แล้วคนนั้นที่เป็นวัวไม่มาอยู่ไหน
ระวัง
อาจจะมีอีกองค์หนึ่งก็ได้นะที่มา
แรงอานุภาพนี้คืออัครพรหมยุทธ์ไม่สิเป็นพรหมยุทธ์สุดขีดจำกัด
สาม สุดขีดจำกัดคืออะไร99เหรอ
เซียวเหยา มู่ชิงเฟิง
คิดถึงเอ็กเมนอะ
เฮ้ย
มังกรศักดิ์สิทธิ์ขาวดำคิดไม่ถึงว่าข้าไม่ได้ออกจากเขามาแค่ไม่กี่ปี มู่เอินจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว
แล้วไม่อยู่กันก็ไม่เคารพกันเลย
ท่านคือ มังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดคู่กับอาจารย์ข้า
อ๋อเป็น
มังกรศักดิ์สิทธิ์ขาวดำพรหมยุทธ์ราชามังกรหลงเซียวเหยา
แล้วเป็นไร
อาจารย์บอกว่าท่านแข็งแกร่งและเถนตรงไม่นึกว่าท่านจะร่วมมือกับวิญญาจารย์ปีศาจ
ผู้อื่นไหว้วานมาจึงต้องทำให้สำเร็จ
ไหว้วานแล้วทำไมแล้วปฏิเสธไม่เป็นหรอคิดเหมือนกัน
ผู้อื่นไหว้วานแล้วมึงปฏิเสธไม่ได้หรอ คือกูรู้สึกว่ามึงยิ่งใหญ่เบอร์เนี้ยแล้วคนที่ไหว้วานมึงอ่ะมันต้องขนาดไหนวะ
วานใหญ่ขนาดไหนวะ เฮ้ยเจ้าชายมั้งคนนั้นหรือเปล่าที่คือแวบตัว
แล้วไอ้นั่นมันเก่งขนาดไหนวะกูอยากเห็นชิบหายเลยจริงๆนะ
รัศมีพญาหงส์
อีแวบตัวเหรอมั้งแล้วอีแวบตัวไม่ทำเองเหรออ๋อไหว้วานคือแวบตัวเอง เพกลงเถอะเพกลงมือ
ผอ.เหยียนเป็นอัครพรหมยุทธ์ระดับ 95 แต่กลับไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลงเซียวเหยา
แต่เพกลงมือไม่ได้
แล้วมึงเป็นใคร
วิญญาณยุทธรัศมีพญาหงส์เจ้าได้มายังไง
ข้าสืบทอดมาจากบิดา แต่ว่าเขาเสียชีวิตไปนานแล้ว
บิดา แปลกมาก
รังแกผู้น้อยไม่นับว่าเก่งหรอก
เชี่ย
รังแกคนอ่อนแอกว่า ท่านเทียบกับอาจารย์ข้าไม่ได้เลยสักนิด เรื่องนี้เป็นเพราะข้าหัวหวีเห้างั้นเราก็มาสู้กันเถอะ
อาจารย์ เจ้าเป็นศิษย์ของ
อาจารย์ข้ามู่เอิน ท่านคงแก่กว่าข้าเกิน200 ปีสินะ ถ้าท่านอายุเท่าข้าแล้วก็ย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ข้า ถ้าอาจารย์ข้ายังอยู่ ท่านจะกล้าลงมือกับคนของสื่อไรเคอร์เหรอ จากที่ดูเขาสู้กับผอ.เหยียน ผู้ที่เป็นพรหมยุทธ์ราชามังกรนั่นไม่ได้อยากจะสู้กับผู้น้อยจริงๆผอ.เหยียนเป็นอัครพรหมยุทธ์ส่วนข้าราชาวิญญาณห้าวงแหวนถ้าสู้กับข้าเขาจะต้องไม่กล้าลงมือหนักเป็นแน่ ข้าต้องถ่วงเวลาให้นานที่สุดรอกำลังเสริม
เจ้ามีความมั่นใจเหมือนกับมู่เอินในตอนนั้นจริงๆข้าจะเล่นเป็นเพื่อนเจ้าสักครั้ง
ใคร
เจ้าจะเล่นอะไรล่ะ
ผู้อาวุโสหลงเรามาพนันกันดีกว่า
พนันเหรอ
ให้ข้ากับผอ.เซียนร่วมมือกัน ข้าจะช่วยผอ.เซียนล้มพรหมยุทธ์พยัคฆ์แมงป่องใน1 นาที
ได้ ให้ข้าดูสิว่า ราชาวิญญาณอย่างเจ้าจะชี้ขาดการต่อสู้ของราชทินนามพรหมยุทธ์ได้อย่างไร
ง่ายกูบอกเลยง่าย มึงรู้จักห้วยอีเฮาน้อยไปละ
ปีศาจ ไม่แต่อ้วยห้อง
เจ้ามั่นใจเหรอครับ
มันเป็นวิญญาณไงฝั่งนู้นน่ะ
ไม่กูเข้าใจแต่กูแค่หมายถึงว่า ไม่แต่พระเอกใช้คำว่ายื้อเวลาไงกูก็เลยไม่
ไม่ได้ยื้อจบตัดสินชี้ขาดใน1 นาที
ดี
แต่จริงๆมันก็มีสองความหมายนะตัดสินชี้ขาดคือฝั่งเราแพ้หรือฝั่งเขาแพ้แค่นั้นเอง
ขัด โอเคขัดแพ้ ไปเหอะรีบทำอะไรก็ทำ
เฮ้ย เฮ้ย
ไปเปิด
เฮ้ย
อี้ไหลเคอร์
สื่อไหลเคอร์
เฮ้ย
ไม่อี้ไหลเคอร์ไงอาจารย์อี้
พระเอกกูอยู่ไหน
อืมใช่
เร็วกว่านี้
เจอตัวแล้ว อะไรนะ
แสงแห่งเทพไม่รู้เหมือนกันกูก็มั่วๆแล้ว เขากักขังจิตไว้อะพ่อคุณเขาก็เลยไปเคลียร์ให้
อืม
อุยเฮา เฮ้ย อุยเฮา
จะสู้กับจิตอีห้าวหรอคิดดีๆนะ
เฮ้ย
เออ
พอเซียนส่งข้าขึ้นไปที
เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มอบพลังให้ข้า แสงแห่งสุริยัน
เทพยัน
เนี่ย บอกแล้วไอ้คนดำๆเจออะไรขาว
สอนรูน
วงแหวนวิญญาณสีเทา
อย่าทำลับๆล่อๆจางเหิงยังไม่ออกมาอีก
ไม่แล้วอาจารย์ก็ยืนมองไม่อาจารย์ที่เป็นตะกอละอ๋อเขาขนาดเขาไอ้นี่ได้อยู่ สอนรูน
ทักษะวิญญาณที่วงแหวนสีเทาให้มาเผาผลาญวิญญาณสัตว์12ตัวของจางเหิงได้
ไม่เกี่ยวกับระดับพลังวิญญาณที่ต่างกัน ทักษะวิญญาณนี้ใช้จากจิตวิญญาณโดยตรง มันกำราบวิญญาณสัตว์ของเทียนเผิงได้โดยธรรมชาติความสามารถนี้เป็นอริกับวิญญาจารย์ปีศาจ
Yes
ๆเนี่ย
Yes
นี่มันพลังอะไรกัน พลังแห่งแสงสว่างไง แสงสว่างที่มากวาดไล่ความมืด
เออ เออ
ย
อืม
12รูแล้วแทงอย่างเงี้ย แทงอย่างเงี้ย โห คุณ แล้วกำลังเสริมที่เพจรออยู่คืออะไรวะ
กำลัง น่าจะผอป่ะ
ยอดเยี่ยมมากคุณเท่า
อ๋อวัวเหรอ
เออ
แน่นอนอยู่แล้วครับอาจารย์ ไม่ได้
เจ้าชนะแล้ว
ผู้อาวุโส
เจ้าสู้ผู้อื่นไม่ได้ก็จงอย่าพูดมาก
เอ้าโถชีวิต
แพ้ก็คือแพ้ ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป
อืม
แต่ว่า แหวนอาวุธวิญญาณในมือเจ้าไม่อยู่ในสัญญาเดิมพัน ถ้าเจ้าอยากจะเอามันไปด้วย ก็พนันกับข้าอีกรอบได้
พอ อีสพอ
ได้
เอ้า
เอ้า
ท่านอยากพนันอะไร
เจ้าพูดว่า หากเราอายุเท่ากัน ข้าก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้เจ้า
เออ
เช่นนั้นข้าจะจำกัดพลังวิญญาณไว้ที่ระดับ 50
เออ
เออ
3กระบวนท่าว่าไง แค่เจ้าทำให้ข้าเคลื่อนไหวได้ครึ่งนาทีหรือใช้วิญญาณยุทธ
เอาเยอะ
หรือว่าเจ้าชนะ
กูเพิ่งทำมาเลยเมื่อกี้นี้เลย99 เลย
เก่าเลยคนนั้นอะกลัว
99เลยนะ
ใช่ปะ
ใช่
เออนั่นแหละคิงคองอะ99
เกือบเป็นเทพด้วยซ้ำกูบอกให้มึงเป็นใครยังไม่ได้ถึงระดับเทพ
หรือเขาเก้า
อุ้ยแต่ว่า
บ้าเขา98
ไม่แต่ว่าห้วยอีห้าวจะเปิดเผยน้องหรือเปล่า
ไม่นึกว่าก่อนมู่เอินจากไปจะรับศิษย์อายุน้อยถึงเพียงนี้
นั่นสิอีสัตว์
ข้าอยากรู้นักว่าเด็กคนนี้มีดีอะไรถึงได้ดึงดูดเขาได้ถึงเพียง
อืม
อุยเฮาจะต้องระวังถึงหลงเซียวเหยาจะควบคุมพลังให้อยู่ระดับเดียวกันกับเจ้า แต่ร่างกายอันแข็งแกร่งของพรหมยุทธ์อย่างเขาเป็นของจริง
ยืนมอง
ก็แล้วยังไงคะคือกูไป 99แล้วอะกูบอกแค่เนี้ยอะ
ครับ ข้ามีวิธีโต้ตอบ ที่จุดถูนี่
เราเขาเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นไงอันเนี้ยคือชอบตรงเนี้ยแหละ
อืม วิธีสับปรับ
ใช่